สวัสดีครับผมพิสินอินดี้นะครับวันนี้เรามาเจอกันกับรายการแกะกล่องส่องพระอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้น่าจะเป็น EP ที่ 30 กว่าละนะครับวันนี้ผมได้กล่องหนึ่งมานะจากคุณทัศการนะครับทัศการ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในนี้เป็นรุ่นอะไรนะแต่รู้สึกว่าหนักมากๆนะครับรู้สึกว่าหนักมากๆนะกับกล่องนี้ ขออนุญาตกรีดเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตกรีดเลยแล้วกัน มานะครับ กรีดออกมานะครับนี่โอ้โหหนักเลย นะครับหนักอยู่เหมือนกันนะครับหนักอยู่เหมือนกัน อ้าวมีทั้งหมดนะครับ3เหรียญ นะครับดูจากกล่องนะครับจำได้แล้วนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ นะ1 2นะครับ3นะครับอันนี้เป็นรายการเนื้ออะไรนะรุ่นอะไรนะสยบไพรีพินาศนะครับสยบไพรีพินาศนะเป็นซีนเดิมนะครับแต่ว่าผมจะมาทำรุ่นนี้นะครับเอารุ่นนี้มาให้ทุกคนได้ศึกษามาครับได้แล้วนะครับมาดูกันนะรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเสือ3นะเสือ3เป็นเหรียญในตำนานเลยนะครับบอกได้เลยว่าวันแรกที่พระออกเฮ้ย นะราคาอะไรจะมาสูงขนาดนี้ลุ้นหนึ่งนะครับ1กล่องเนี่ยนะครับลุ้นเนื้อราคาไปนู่นนะครับเกือบ 2,000 เลยทีเดียวนะ ไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเขาเล่นกันที่เท่าไหร่
ธนสินโพคินครับนะ
นะ
1,600 บาท ปิดที่ใครคนนั้นรับไปพี่ชาย
นี่นะครับ
ปิดขึ้นที่ใครคนนั้น
เหรียญนี้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทแล้วนะครับตอนนี้ประมูลกันสดๆเลย
พี่พีพี่พีพี่พีสวัสดีครับ
นะ
พี่คงเทพสวัสดีครับพี่ทัน
โอ้โห สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ นะตอนนี้เขาประมูลกันเหรียญนี้เลย ดูสวยมากนะเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพุทธซ้อนเสือ1เสือ2นะครับอันนี้คือเสือ3นะ เสือ1ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าประวัติดีกรีขนาดไหน ราคาแรงขนาดไหนเสือ2ยิ่งแรงนะครับเสือ2ยิ่งแรงแต่นี่เสือ3แรงกว่านะครับเหรียญสวยมากนะครับบอกตรงๆว่าเหรียญสวยมากๆวันนี้ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะโอ้โหดูครับราคาเขาจบไปเหรียญหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 1,600 บาทละนะอ้าวโอเคนะครับฉะนั้นเรามาดูของเราดีกว่านะครับมาดูเหรียญของเราดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนนะที่ผมได้มาที่ผมลุ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่1 2 3 3กล่องเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับ นะ นี่นะครับผมจะให้ดูนะผมให้ดูเหรียญตัวอย่างกันไปก่อนนะอันนี้นะครับโอ้โหเขาบอกว่าเป็นเนื้อ ทองทิพย์ซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินนะทองทิพย์ซาตินดูหน้าหลวงพ่อครับ โอ้โหซุ้มแดงนะครับ ลงกระหนกดำเหรียญนี้สวยจริงๆนะครับดูด้านหลังด้านหลังจะมีกันทั้งหมด2พิมพ์นะรุ่นนี้นะจะมีทั้งหมด2พิมพ์เนี่ยนะครับ โอ้โหเหรียญนี้บอกได้เลยนะสุดไหมนะครับสวยไหม สวยงามมากนะครับรุ่นนี้เห็นไหมดูด้านหลัง ดูด้านข้างครับดูด้านหลังโอ้โหลงยาแดงเต็มนะหลวงพ่อนั่งอยู่ข้างหลังอำนาจโชคลาภบารมีนะบูชาครูหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับเหรียญนี้โอ้โหขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับผมเอามาทำคลิปเพื่อศึกษานะครับเรียนรู้นะบางคนอยากจะได้เอาไปครอบครองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับอ่ะอีกเหรียญหนึ่งนะครับจะให้ดูข้างหลัง นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะ พิมพ์ด้านหลังมี2พิมพ์นะครับพิมพ์แบบนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะจะมีหลวงพ่อนั่งแล้วก็พิมพ์เสือ2ตัวนี้อย่างนี้เลย นะโอ้โหสวยจริงๆนะครับอ่ะ อดไม่ไหวแล้วนะครับดูกล่องนะครับกล่องแท้นะครับก็จะที่แรกเขาบอกว่าซีลเดิมเนี่ยนะครับเขาจะยังไม่แกะซีลนะจะมีซีลอยู่ข้างนอกนะครับแต่เนี่ยผมแกะลุ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเอาเหรียญมาให้ทุกคนได้ศึกษา นะ เสมาเสือคาบดาบ3นะครับกล่องเป็นแบบนี้เลยกล่องสวยงามมาตรฐานมากนะครับ แกะออกมาโอ้โห นะครับ อ่ะโอเคเหรียญนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะอะไรนะครับนี่คือเหรียญเนื้อเงินนะเหรียญเนื้อเงินที่มีราคาแพงมากๆนะอ่ะผมขออนุญาตวางโชว์ก่อนแล้วกันนะขออนุญาตวางโชว์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาค่อยดูกันลึกๆนะครับดูกันลึกๆอ่ะมาดูกันต่อนะครับกล่องนี้เอากล่องนี้กันต่อเลย นะ นี่นะผมจะขอเปิดเลยนะครับ โอ้โห นะครับเหรียญนี้คือเนื้ออะไรมาดูกันนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะด้านหลังเป็นเสือคู่นะครับด้านหลังเป็นเสือคู่อ้าวมาดูกันนะครับ นี่นะครับอำนาจนะเสืออำนาจโชคลาภนะบารมีครบเลยนะครับแล้วก็เสือมาดูหน้าเสือกันครับคมไหมโอ้โหคมมากนะครับเสือ นะ เหรียญสวยๆมากนะครับเหรียญสวยมากผู้สร้างดีนะครับผู้สร้างดีรุ่นนี้ ดูเลข number กันไปก่อนนะครับดูเรียนรู้ด้านหลังกันไปก่อนนะเลข718นะครับใช่ไหม714นะครับเหรียญเลข714โอ้โหเว้ยนะครับ ดูด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูด้านหน้ากันนะครับเป็นงานหน้ากากนะครับ เป็นงานหน้ากากนะซุ้มหน้ากากนะครับ น่าจะขอบอัมปาก้านะ ขอบอัมปาก้าลงยาธงชาตินะครับมาดูหน้าหลวงพ่อกันนะ โอ้โหเว้ยนะ นี่ นะครับ เนื้ออัลปาก้า นะลงยาจีวรสวยมากดูหน้าหลวงพ่อกันครับ เหรียญนี้สวยมากๆนะครับสวยมากๆโอ้สาธุสาธุนะครับ สาธุที่ผมได้มานะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปกันเลยนะผมก็เพิ่งเปิดพร้อมกันกับทุกๆท่านนั่นแหละนะครับตอนนี้ โอ้โห นะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าผมได้ ต่อ9รอบมาด้วยนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรกนกน้ำเงินซุ้มน้ำเงิน นะครับกนกน้ำเงินซุ้มน้ำเงินตอก9รอบนะครับโอ้โห นะดูหน้าหลวงพ่อกันครับ หน้าหลวงพ่อนะครับโอ้โหนี่นะครับขมมากๆเลยนะ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพัด นะครับหลวงพ่อพัดเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะดูเสือครับดูหน้าเสือคมไหม แววตาทะลุเลยดูดุดันนะครับคาบดาบนะ ตำนานเสือคาบดาบดูลายกนกครับ บอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้สวยมากๆนะครับควรที่จะมีเก็บ นะควรที่จะมีเก็บ ตอก9รอบนะครับสวยมากๆนะสุดยอดนี่นะครับข้างบนอีกเลข9นับได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่บนยอดนะตอก9รอบ ไม่ตัดปีกอีกด้วยนะครับ เหรียญตัดปีกเป็นยังไงนี่นะครับนี่ตัดปีกนะจะไม่มีขอบตรงมุมนะอันนี้ขอบตรงมุมไม่ได้ตัดนะครับเป็นเหรียญ สุดยอดเลย นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับเป็นพิมพ์เดียวกันกับ เหรียญเมื่อกี้นะ เหรียญนี้ออกจากซีลได้ไหม นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกจากซีลให้ทุกคนได้ชมกันดีกว่านะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคลิป เรียนรู้นะก่อนที่เราจะไปเอามาบูชานะครับเราอาจจะเรียนรู้ดูข้อมูลกันก่อนนะ สวยนะครับสวยมากนะโอ้โห โอ้โหนะครับนะมาดูด้านหลังกันนะครับ เลข number นะครับ เลข number 564นะครับ564เบอร์นี้เลยนะ โอ้โหสวยมากๆนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโม นะ โอเคนะครับตอนนี้เราดูรายละเอียดมาแล้ว2เหรียญเรียบร้อยอ่ะโอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับจะสำหรับจะให้ทุกคนได้ดูเหรียญพิเศษของผมนะเหรียญนี้นะครับ เหรียญอะไรนะครับที่มีราคาแพงที่สุดเนื้ออะไรที่มีราคาแพงที่สุดก็คือเนื้อเงินนั่นเองนะครับแต่เหรียญนี้ก็คือเนื้อเงินนั่นแหละนะครับเนื้อเงินโอ้โห รุ่นเสือคาบดาบ3ได้เนื้อเงินมาก็สุดแล้วนะครับหนึ่งลังจะมีแค่1เหรียญเขาสร้างกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใบรายการนะรายการรุ่นเนื้อนะครับเหรียญเนื้อเงินเหรียญนี้น่าจะเป็นรายการที่เป็นรายการที่9เป็นเนื้อเงินลงยา3สี โอ้โห อันนี้ลงยาขอบน้ำเงินนะครับซุ้มแดง นะ ทั้งหมด150เหรียญนะครับแล้วก็จะแยกย่อยไปอีกนะครับเหรียญพิเศษอยู่ที่19เหรียญนะที่มันสุดตรงไหนรู้ไหมครับเหรียญนี้ บางคนนะครับดูก็จะพอจะรู้นะพอจะรู้นะครับว่าดูปุ๊บโอ้โหพิเศษตรงไหนนี่นะครับพิเศษตรงนี้ที่เป็นเนื้อเงินแล้วที่สำคัญก็คือ เลข code number นะครับเหรียญนี้เลข code number หมายเลข8นะครับหมายเลข8ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องของการเงิน นะครับเลขมงคลคนต้องการคนตามหากันนะเหรียญนี้บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับ อำนาจโชคลาภบารมี นะเหรียญนี้ สวยสุดนะครับอย่าบอกใครนะสาธุสาธุนะครับโอ้โหวันนี้เราได้ดูกันครบทั้ง3เหรียญของผมละนะส่วนใครนะครับเริ่มจะศึกษานะครับเริ่มจะศึกษาเพิ่งจะ มาได้รู้จักนะครับรุ่นเสือคาบดาบนี้นะครับก็ยินดีนะครับให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันวัตถุมงคลเอาไป เช่าบูชานะครับเอาไปเช่าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายการนี้นะครับเขาบอกว่าเปิดประมูลนะครับเห็นไหมนะเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาด้านหลังลงยาแดงเลข2246นะครับ246เริ่มต้นที่999นะครับเหรียญนี้นะ ทุกคนดูนะครับสวยไหม นะ สวยไหมครับ สวยมากๆนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับลงยาแดงอย่างนี้ รู้ไหมนะครับว่าเขาเปิดประมูลกันจบไปราคาที่เท่าไหร่เขาปิดการประมูลตอนเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับของวันนี้นี่นะครับจบไปที่ราคา 1,000 ไอ้ 4,150 โอ้โห 4,150 บาทนะครับ จบไปในราคานี้บอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะครับ สุดจริงๆนะโอ้โหยังนะครับผมดูผิดนะเขายังไม่จบการประมูลนะครับเขาจบการประมูลที่ราคานี่นะครับปิดการประมูลนะ 4,600 บาทเลยทีเดียวโอ้โห นะครับเรียบร้อยเห็นไหมนะครับแค่เหรียญนี้นะครับเนื้ออัลปาก้ายังจบไปที่ราคาขนาดนี้ฉะนั้นนะครับตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับใครที่กำลังศึกษานะครับควรที่จะเก็บไว้นะครับควรที่จะเก็บไว้นะผมแนะนำนะครับรุ่นน่าเล่นรุ่นไม่น่าเล่นนะครับอ่ะโอเคสำหรับผมประสิทธิ์ดี้นะครับก็ได้ทำรายการนะครับให้ได้ทุกคนได้ศึกษานะครับข้อมูลนะเผื่อจะได้เอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดเนี่ยไปบูชานะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับฝากแชร์ก็ได้นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจของผมในการผลิตคลิปนะครับสำหรับผมประสิทธิ์ดี้วันนี้นะครับ ก็พูดมานานแล้วนะครับเดี๋ยวขอจบนะครับคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมประสิทธิ์ดี้วันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม